ประกอบกันต่อนะครับ ก็ประกอบไม่ได้ประกอบอะไรนะครับแค่ช่วยติดตั้ง เรสให้นะครับ เรสตัวนี้เป็นเรสแบบ หลบลูกนะครับ เป็น red dot แบบ ไม่ต้องเปลี่ยน ประกอบให้เลยนะครับ ก่อนส่งไปเดี๋ยว test ให้ด้วยครับ เรสตัวนี้ติดตั้งง่ายครับติดตั้งเรียบๆไปเลย ไม่ต้องคิดมาก
มาพอดีแล้วเขาแล้วเขา
ผมจะติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ ติดตั้งลักษณะแบบนี้เลย มันจะหลบลูกเอง ส่วนตัวนี้ก็ติดตั้งนะครับ จากประสบการณ์นะครับ สำหรับติดตั้งเรดดอทพวกนี้นะครับ เราจะหาลูกธนูมาเทสนะครับ จากประสบการณ์นะครับ เอาลูกธนูมาเสียบนะครับ แล้วยกดู นะครับ เช็คสาย เช็คช่วงลูกตรงนี้ครับให้ได้ฉาก นะครับ ตรงนี้ให้ได้ฉาก ถ้าได้ฉากแล้วลูกจะไปนิ่งนะครับ ตรงไม่เวียง ครับ เทสดูให้ได้ฉากนะครับเห็นไหมครับพอได้ฉากว่าช่วงจังหวะที่ยกมาแล้วได้ฉาก กับสาย โอเคนะครับ พอได้ฉากแล้ววิธีจับนะครับ หาจังหวะล็อก อย่าให้ยาวไปนะครับเดี๋ยวช่วงล้อมันจะหมุนเอาสักประมาณขนาดนี้นะครับเราจะจับอยู่ประมาณขนาดนี้ นี่นะครับนี่จะเป็นตัวล็อกสายนะครับ นี่นะครับจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่แบบนี้นะครับ สำหรับลุงก้อยนะครับลุงก้อยจะ ให้มันต่ำลงมาอีกประมาณนิ้วกว่าๆนะครับประมาณนิ้วครึ่ง นะครับถ้าถึงประมาณนี้นะครับ ลุงก้อยพูดผิดนะครับถ้าเราจะจับจังหวะดึงอยู่แค่ช่วงนี้นะครับรูดสายไปครับประมาณอีกนิ้วครึ่ง นะครับรูดขึ้นไปประมาณนิ้วครึ่งให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะดึงมาโดยที่ว่ามัน ดึงได้พอดีครับ เท่าที่ลุงก้อยติดตั้งสายแบบนี้มานะครับ จะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ล็อกเลยครับ พอดึงออกมามันจะพอดีครับ ครับสายมันจะหย่อนอยู่แบบนี้นะครับ สายจะหย่อนอยู่แบบนี้ ตรงนี้ขันให้แน่นนะครับ หรือถ้าให้ดี ก็ลนไฟแล้วก็ล็อกมันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่ไม่ค่อยจำเป็นหรอกครับ โอเคนะครับนี่ ติด red dot นะครับ คราวนี้พอเราติดตั้ง red dot แล้วนะครับเราก็มาติดตั้งศูนย์เล็งนะครับ ศูนย์เล็งแบบนี้มันจะมีไฟส่องนะครับ ส่วนมากมันจะมีไฟส่อง เราให้เรามาทำการติดตั้งนะครับตัวนี้จะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ จังหวะของไฟนี้มันอยู่ที่รุ่นของ ศูนย์เล็งนะครับ มันจะช่วยส่งสว่าง นะครับ ศูนย์เล็งลุงก้อยก็จะติดลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ติดแบบนี้นะครับ เครื่องมือมีมานะครับ โอเคครับ เป็นว่าติดตั้งศูนย์เล็งเรียบร้อย เอาเป็นว่าเนี่ยประกอบแค่นี้แหละครับส่วนศูนย์เล็ง อะไรเราก็จะไป ติดตั้งเอา ส่วนไอ้ตัวนี้ เป็นตัวถ่วงนะครับ ก็มาใส่ด้านหน้าเอานะครับ แต่เวลาตอนส่งไปเดี๋ยวผมจะถอดไปนะครับ นะครับก็ใส่แค่นี้ นี่นะครับจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็พร้อมยิงแล้วครับ เราก็ไปตั้งศูนย์เอานะครับว่าศูนย์มันจะอยู่แบบไหน นี่เป็นที่ยิงนะครับเดี๋ยวส่งไปให้ครับ เดี๋ยวลุงก้อยเย็นนี้เดี๋ยวลุงก้อยเทส ให้นะครับ ว่าใช้งานปกติแล้วลุงก้อยพรุ่งนี้ส่งให้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเทสยิงลูกเหล็กก่อนนะครับ นี่ครับ ลูกเหล็กมันจะติดเลยนะครับ เนี่ยครับ ขยับมาหน่อย ลูกที่หนึ่งนะครับ ลองลูกที่สอง แรงได้ใจเลยครับ นี่ผมเทสยังไม่ได้ตั้งนะครับ โอเคครับตั้งศูนย์ใหม่แล้วนะครับ เทสสักนิด กระจุยเลยครับ ดูครับ นี่นะครับ กระจุยเลยครับ อีกสักนัดนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหแม่นครับแม่น โอ้โห ขวดกระจุยเลยครับ โอเคครับลูกเหล็กเช็ดให้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาลองลูกธนูนะครับ ลุงก้อยไม่ได้ยิงหลายวันยิงสักระยะ10 เมตรก่อนนะครับ นี่ศูนย์ของลูกเหล็กนะครับ นี่ศูนย์เป็นศูนย์ของลูกเหล็กนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องถอดอะไรนะครับยิงได้เลยครับ ลูกธนูไปจำศูนย์เอาเองนะครับ เมื่อกี้ผมยิงต่ำไป ดูครับ เห็นไหมครับ ถ่ายจากข้างหลัง เดี๋ยวถ่ายจากข้างหลังดูนะครับ ครับ ระยะ10 เมตรนะครับ ธนูไม่ได้ปรับแต่งเท่าไหร่นะครับ ธนูยังไม่ได้ปรับแต่งเท่าไหร่นะครับ ให้ยิงให้ดูระบบนะครับ ว่าระบบทำงานได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยว test ลูกเหล็กอีกทีนะครับ stop ก่อนครับ เป็นไงครับ ครับ เห็นไหมครับ ต้นมะละกอนะครับ นัดที่หนึ่งโดนไปแล้วครับเฉียด นัดที่สองครับ โดนเต็มๆครับ นัดที่สามนะครับต้นมะละกอ ปิดครับนัดที่สาม ดูรอยแผลครับ โอ้โหมันเข้าไปฝังครับ น่าจะฝังนะครับ เทสให้ดูกันแล้วนะครับ ธนูสองระบบ วันนี้ลุงก้อยนั้นเทสแค่ลูกเหล็กนะครับลูกธนูไม่ได้ตั้งศูนย์เท่าไหร่ รีบๆครับอากาศร้อน